มาออกแล้ว ขณะนี้เก็บตะวันเป็นตัวนำยอดขุนเขาเป็นตัวที่สองดวงกมลที่สามวิกตอรี่ฮันเตอร์ที่สี่ถัดไปเป็นเพชรสุวรรณฉันละคุณ ที่ไปสี่ขณะนี้เก็บตะวันยังเป็นตัวนำยอดขุนเขาเป็นตัวที่สองดวงกมลที่สามถัดไปเป็นวิกตอรี่ฮันเตอร์ฉันละคุณ พรอนันต์ ที่โค้งป้ายสิบจอกทางตรงขณะนี้ เก็บตะวันยังเป็นตัวนำดวงกมลเป็นตัวที่สองวิกตอรี่ฮันเตอร์ที่สามพรอนันต์ที่สี่ ขณะนี้พอนันเป็นตัวนำและวิกตอรี่ฮันเตอร์เป็นตัวนำดวงกมลเป็นตัวที่สองยอดขุนเขาที่สาม ขณะนี้วิกตอรี่ฮันเตอร์เป็นตัวนำยอดขุนเขาเป็นตัวที่สองดวงกมลที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่งวิกตอรี่ฮันเตอร์หมายเลข5ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง 62 วินาที ยอดขุนเขาหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 12.32 วินาทีดวงกมลหมายเลข